ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบุญใหญ่เป็นเจ้าภาพต่อยอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทอดถวายณวัดหนองขอนในตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมต่อยอดบุญกฐินสามัคคียอดละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทรับพระปิดตาปลดหนี้หนึ่งองค์ฟรีติดต่อสอบถามร่วมบุญเป็นเจ้าภาพต่อยอดบุญกฐินหรือร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน ไอ ดี ไลน์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า เจ็ด เก้า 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 หก พระอธิการอภิวัตรเจ้าอาวาสวัดหนองขอนในกำหนดการเวลา สิบสามนาฬิการ่วมกันถวายผ้ากฐินสามัคคีโดยพร้อมเพรียงกันอนุโมทนาสาธุการกับครอบครัวคุณลำจวนสูบกำปังเป็นต้นเป็นประธานองค์กฐินขอพลาอานิสงส์ผลบุญที่ทุกท่านได้ร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้จงส่งผลดลบันดาลให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนตลอดกาลนานเถิดอย่าลืมลืมวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ร่วมบุญใหญ่บุญดีปีละหนึ่งครั้งบุญกฐินสามัคคีวัดหนองขอนในตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมางานนี้พลาดไม่ได้นะครับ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 